สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Valkyrie Connect <coughs> ก็ตอนนี้เกมกำลัง คอลแลบกับ Danmachi ภาค 4 ซึ่งอนิเมะมันยังไม่มาเลยโคตรรีบเลยเกมแม่ง กำลังคิดอยู่เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับภาค 4 วะเฮ้ย เพราะชุดเบลมันยังเป็นชุดภาคเก่าอยู่เลย รู้สึกเบลภาค 4 มันเปลี่ยนชุดเกราะมั้งไอ้การ์ตูนเรื่องเนี้ย ไอ้เบลคือพระเอก Danmachi นะรู้สึกภาคที่แล้วชุดเกราะพระเอกมันพังมั้งแล้วก็ ใน trailer ภาคใหม่มันเปลี่ยนชุดเกราะไม่ใช่เหรอวะ เบลมันอยู่ตู้ไหนวะเนี่ย อ๋อ เบลน่าจะเป็นตัวฟรีเวน อะไรวะเนี่ย เปิดของฟรีก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้หรอกของฟรีอะไม่ง จริง เปิดไปไม่เคยได้หรอก เออ ปกติมันไม่ได้ไม่ใช่หรอวะของฟรี ไปเริ่มของหลักเลยว่ะครับแน่นอนผมต้องเปิดตัวละครอวยผมก่อนอยู่แล้วนะ ก็คือไอเอ้ย มีปลุกพลังใช่ไหม ไป เดี๋ยวนะ รับประกัน การได้ ผู้กล้าคอลโบทุกการอัญเชิญทั้งหมด จริงปะ คิโมปะเนี่ย อ่ะโอเคแม่งขี้โม้ไอ้ What เนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เป็นตู้ลักกี้อะ ชิบหายละ กูมาสุ่มอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮียบนหัวเลย เดี๋ยวนะมันเป็นตู้อย่างนี้เหรอ ชิบหายแล้วมันเป็นตู้อย่างนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห ตู้ มันเป็นตู้อย่างนี้เหรอวะ เออโอเคเดี๋ยวนะ ได้แล้ว เฮ้ยจบจบจบ โอเค โอเคโอเคอีเวนต์นี้รอดรอด ได้ตัวอวยมาแล้ว อืม ถ้ารู้เมย์มาทำอะไรได้ปะจำเป็นไหมอะ ชโด และสแต็กอัพให้พันธมิตรทั้งหมด โอ้โห ขโมยบัฟ โอ้โห มึงให้สถานะอะไรบ้างเนี่ย ค่าพลังทั้งหมด ทำไมมันดูดียังวะ หายละ ป้องกันการลดเกรด เอ้ยทำไมมันดูดียังวะ นะริวทำอะไรได้วะ ริว สโล แล้วก็ลดป้องกัน หาแนะนำอะไรได้ มอลควิกแล้วก็เพิ่มเกรด ทำไมมันอันนี้ก็ดูดีอยู่นะ เราไม่ควรเปิดตู้นี้ให้หมดวะ มันแบบ โอ้มันเป็นตู้อย่างเงี้ยดูดิในตู้ไม่มีอะไรเลยอะนอกจาก ฮารุฮิเมะ เอาฮารุฮิเมะก่อนแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาตู้นี้ก่อนแล้วนะ เดี๋ยวคลิปอื่นมันไปอีกตู้หนึ่ง เกลือ โอ้ มือลั่น อ่า มาลุ้นลุ้น อ้า ได้อาวุธเฉย โอ้โห ไอ้เหี้ย200อะ200กล่องไอ้ โคตรเยอะ ไม่ทาง หึ อ๋อ อ๋อได้สองอย่างเลยนะว่ะ อ่าเอาละ เดี๋ยวนะมันได้ตัวอะไรปะเมื่อกี้ ชิบหายค้าง อันนี้ตู้แล้วมันเนี่ย อ้าวค้างมาละ อืมเนี่ยเบลได้จากการแลกรางวัล โอเคก็คือ ทุกครั้งที่สุ่มตู้นู้นก็ได้ตั๋วมาสุ่มตู้นี้เหรอ โอ้ ภาพอาร์ตสวยอยู่นะ โอเค ทำไมมันได้ มันได้ขวานไอ้นี่เยอะอย่างวะของ ซุดเนี่ยไอ้ ทรูทรูทละ อ่านยังไงวะชื่อแม่ง นายโลกิ อ่า ชื่ออะไรวะ ลีน่าปะ ลีซ่า <coughs> ในชุดอลิสวะ โอ้โห ได้เฮล ได้น้องเสือมา น้องชาวป่า อุ้ย อุ้ยได้5 ดาวเลยเหรอ ก็ดี อืม ไหนๆก็เป็นตัวอวยแล้วก็บูทเกตไปเลยแล้วเนาะ อ่าบูทเกตเป็นสีแดง เหมือนคอลแลบเดมิจิจะมีการลดเกรดใช่ไหม มันตีเธอโอ้เพิ่มเดี๋ยวนะทำให้ทั้งทีมตีเธอเลียแรงขึ้นเหรอโอเคก็ดูดีอยู่นะเนี่ย เพิ่ม attack แล้วก็ heal ให้ตัวเอง โอ้อายมันก็ดูดีอยู่นะ ปลุกพลัง อ๋อ เดี๋ยวนะต้อง เดี๋ยวแล้วทำไมมันต้องไปตีแพนด้าวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวค่อย ไปเล่น ไอ้อุปกรณ์นั่นอยู่ไหนวะที่สุ่มได้ อันนี้ปะ ใช่อันนี้แหละ โอเคเอา โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้มาเปิดกาชาเฉยแล้วกันนะเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะมีเปิดต่อแหละ แต่ว่า น่าจะต้องไปเก็บเพชรอีกสักหน่อยก็ เกมนี้ สามารถโหลดได้ใน Play Store ปกติ แล้วก็ถ้าเป็นบนคอมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็น สามารถโหลดใน Steam ได้นะ เชื่อมกับมือถือได้อยู่ ก็เอ้ยไม่ได้อยู่มันเชื่อมกับมือถือแหละ ก็ใส่อีเมล อะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้ว ตอนแรกเข้ามามันต้องใส่อะไรนะอันนี้ ถ้าเป็นเข้าใน Steam นะบนคอม ไม่ต้องแบบ ลื่นกว่าในโปรแกรมจำลองเยอะบอกเลยอย่าไปเล่นเลยในโปรแกรมจำลองแม่ง แหลก เป็นว่าก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงนี้เจอใหม่คลิปหน้า ไปละ